อย่างนี้สิถึงเรียกค่าเปิดตัวเรียกแขก เจ้าคงเป็นนักรบมังกรสินะแล้วเจ้าคงจะเป็นใครอสูรสุมแขนผู้สร้างแม่ไม้ใช่แฟนพัดไทยพอใจข้าเกือบใจอ่อนไว้ชีวิตเจ้าแล้วเอาไว้ชีวิตข้าเหรอขอร้องได้ไหมอย่ามาเจ๊ใจบ้ามาลุยกันเลยสิข้าจะสูบพลังเจ้าและพลังของแพนด้าทุกตัวในมือเจ๊ในมู่เจ๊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 เจ หนหมูาเจ๊ะไอมีความประสงค์ไปกวาาต้อนพวกมันเออโอ้เรื่องจริงเหรอทุกคนตัวเปลี่ยนเป็นสีเขียวยกเว้นท่าน ตะกแตนเพราะตัวเขียวอยู่แล้วเดาอยงรอสัญญาณก่อนเอามเลยนรอบติมซำพร้อมนะลุยผู้ชจริงดิ เราเช็คบินอยู่ตรงนี้คุณยอบบี้ข้าก็ไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครขนรบก๋วยเตี๋ยวเตรียมพร้อมฟ้อนดำกับอันตราย ตัวแม่น้องลายพลอยังหนูหลงมือใจร้าย อาจารย์ช oh ิฟ um. ูข้าเปียาจารย์ไม่ได้ข้าทำได้ข้าก็ได้เหมือนกันปาคูสูเฮลุกป้าสาคูแกล้มปลากลับไปที่เลื้อเราตอดไว้เองเจ๋งปะาได้เจ๋งมาเสร็จแล้วล่ะ มาปิดบัญชีกันเลย